บริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนสาขากาฬสินธุ์นำร่องโครงการ S-Brick อิฐยั่งยืนอิฐรักโลก ที่นำแนวคิด Circular Economy มาปรับใช้ในกระบวนการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการของเสีย วัตถุดิบและพลังงานนำกลับไปเป็นทรัพยากรที่หมุนเวียนอยู่ในระบบด้วยกระบวนการที่เหมาะสม ไม่รอช้าค่ะ เราจะพาทุกท่านไปรับชมโครงการดีๆ กับเราขอเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
สวัสดีครับพี่ดาวสวัสดีครับทุกท่าน
ค่ะ ก่อนอื่นต้องให้ผู้จัดการโรงงานได้เล่าถึงความเป็นมาของโครงการ S-Brick อิฐยั่งยืนอิฐรักโลกค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนทุกท่านว่ากลุ่มบริษัทศรีตรังของเรานะครับ เรามีเป้าหมายการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่า การจัดการบริหารวัตถุดิบพลังงาน การจัดการกากของเสียที่ยั่งยืน เราจึงจัดทำโครงการ S-Brick อิฐยั่งยืนอิฐรักโลก เพื่อดำเนินการให้สอดคล้องกับเป้าหมาย โดยโรงงานสาขากาฬสินธุ์ก็เป็นโรงงานหนึ่งในโรงงานของโครงการนำร่องนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เราได้มีการทดลองนำขี้เถ้าจาก boiler ซึ่งเกิดจากไม้สับหรือว่า wood chip ซึ่งเป็น biomass ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักในกระบวนการผลิตของเรามาทดลอง ซึ่งเป็นการทดลองเล็กๆนะครับ ต่อมาในปี หกสี่ นะครับ เรามีแผนการจัดการกากของเสีย การจัดการกากขี้เถ้าของ boiler อย่างยั่งยืน เพื่อดำเนินการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องและสามารถดำเนินการได้อย่างแท้จริง จึงทำให้โรงงานสาขากาฬสินธุ์ประสบผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการดังกล่าว และบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการดังกล่าวครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ผู้จัดการคะค่ะทุกท่านคะบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชน สาขากาฬสินธุ์ถือได้ว่าเป็นโรงงานที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการ S-Brick อิฐยั่งยืนอิฐรักโลกค่ะ การนำทรัพยากรมาใช้หมุนเวียนให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า ทุกคนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการดำเนินโครงการเป็นอย่างไร วิธีการเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปพบกับน้องๆที่ดำเนินโครงการนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดาว
สวัสดีค่ะน้องบอยน้องออย ทุกท่านคะทุกท่านอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าการดำเนินโครงการ S-Brick อิฐยั่งยืนอิฐรักโลก ของกลุ่มบริษัทศรีตรังโดยบริษัทศรีตรังแอโกรอินดัสทรีจำกัดมหาชนสาขากาฬสินธุ์ดำเนินการกันอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสองท่านมาเล่าให้เราฟังกันค่ะ
ครับผมเริ่มจากเราศึกษาข้อมูลนะครับและทดลองสูตรต่างๆ ของการทำอิฐจากของเสียภายในโรงงานนะครับ และทำไปทดลองที่สถานศึกษาภายในพื้นที่เมื่อได้ผลการทดลองมาแล้วเราก็นำมาเริ่มการผลิตครับ
โอ้ต้องผ่านขั้นตอนกระบวนการต่างๆเลยทีเดียว แล้วในส่วนของกฎหมายล่ะคะ ความสอดคล้องของกฎหมายเราดำเนินการอย่างไรบ้างคะน้องออย
ค่ะพี่ดาว นอกจากนี้เราก็มีการนำขี้เถ้านะคะ ตรวจสอบคุณสมบัติ แล้วก็นำรายละเอียดของโครงการนะคะ ส่งที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อขอความเห็นชอบ เพื่อให้ดำเนินการสอดคล้องตามกฎหมายอีกด้วยค่ะ
โอ้โห ในขั้นตอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการทดสอบความทนทาน ขั้นตอนของการสอดรับกับกฎหมาย ต้องดำเนินการอย่างถูกต้องนะคะ
ได้ครับ
เอาละค่ะ เราจะพาทุกท่านไปชมวิธีการกันเลย ดีไหมคะน้องบอย
ดีครับผมเชิญครับพี่ดาวครับ
เชิญค่ะ
ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลยครับเริ่มจากนะครับก็คือเราจะใช้ขี้เถ้า กับปูนสองอย่างนะครับมาผสมกันโดยอัตราส่วนก็คือขี้เถ้าหกส่วนนะครับและก็ปูนสี่ส่วน ก็คือเริ่มจากเอาขี้เถ้าและปูนนะครับ มาใส่ในเครื่องผสมปูนเครื่องโม่ปูนนะครับเพื่อให้ส่วนผสมคลุกเคล้ากันเสร็จแล้วเราก็นำมาผสมน้ำ โดยที่ความชื้นที่การใช้งานอยู่ที่ประมาณกรัมแล้วคือมันเป็นก้อนนะครับเราก็นำเข้าเครื่องอัดอิฐบล็อกได้ได้เลยนะครับ นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือใช้ผสมในแม่พิมพ์โดยเราเนี่ยมีแม่พิมพ์สำเร็จอยู่แล้วนะครับแล้วก็เอาส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยใส่เข้าไปในแม่พิมพ์เสร็จแล้วเราก็ลูบให้เรียบแล้วก็ถอดแบบออกก็ สามารถเป็นอิฐได้แล้วครับและนี่คือ S-Brick ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ
หลายๆคนคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่าอิฐเหล่านี้เราเอาไปทำอะไร ห้ามพลาดค่ะ ติดตามเราใน อี พี หน้า เราจะพาทุกท่านไปชมว่าอิฐสร้างความยั่งยืนได้อย่างไร และกิจกรรมดีๆของกลุ่มบริษัทศรีตรัง ทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Sri Trang Group และ YouTube Sri Trang Group Channel ค่ะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ